นัน จาริยัน ทิวารังนายาจทาง สันติ ดาสันตา ปาราจัก กาชาติกา เต เส ตุธัมมัง อนุกรรมบิมังปะจาง
ได้เปรตพวกหนึ่ง บุพโพโลหิตะเปรต เปรตกินน้ำเหลือง เปรตกินน้ำเลือด ของเจ้าของเอง หมู่เจ้าจะเห็นเปรตเนี่ย เพื่อไปถอนแห้ว ถอนแห้วถอนฟัน เขาให้กัดผ้าก๊อตแล้วก็เขาไม่ให้บ้วนน้ำเลือดน้ำ เหลืองกลืนนะเขา กัดไว้เป็นครึ่งชั่วโมง จนกว่าเลือดมันจะหยุด โอ้กูเนี่ยนักสัมเปรตแล้ว นะเปรตธรรมดา นะอดหิวนี่เปรตกินน้ำเลือด เปรตกินน้ำเหลืองพระพุทธเจ้าห้ามเนี่ย พระพุทธเจ้าห้ามพระภิกษุกลืนกินเลือด นะทุกชนิดแม้กระทั่งเลือดในปาก นะทำอย่างไร นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิสันติปรันสุขันติติณ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ว่าด้วยบาทพระคาถาหมายเอาความร่มเย็นเป็นสุขได้ประโยชน์ในชีวิตแห่งตนของเราท่านทั้งหลายด้วยว่าวันนี้ เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันพระปาติโมกข์ของพระภิกษุสงฆ์เป็นวันพระใหญ่ พร้อมกันนั้นเป็นวันที่ควรระลึกถึง ความเป็นไปคติแห่งกองสังขารอันเกิดขึ้นตั้งอยู่ได้ชั่วครู่และดับไปในที่สุดนั่นแหละให้เป็นเครื่องหมายท่านทั้งหลายผู้ทายกอุบาสกบาสิกาจึงมีวิริยะอุตสาหะ ในการเบื้องต้นเสาะไสแสวงหาเครื่องอยู่ของขบฉันเครื่องสักการะบูชาจุนจันดอกไม้ของหอมเป็นต้นวางไว้ต่อหน้าพระสถูปพระเจดีย์พระพุทธปฏิมาหมายเอาการบูชา โดยวัตถุเป็นสื่อใจหมายเอาตนของตนประพฤติให้เป็นไปตามทานศีลสมาธิและปัญญาเป็นเครื่องบูชาทั้งหมดทั้งมวลล้วนแล้วแต่มีจุดมุ่งหมายได้ปลาย นะ เหตุนั้นก็หมายเอาความร่มเย็นความนิ่งความสุขความสงบความชุ่มความช่ำ อยู่ในจิตของตนอยู่ในใจของตนแน่แท้จึงได้ยกขึ้นว่านัตถิสันติปรังสุขขังไม่มีความสุขใดไม่มีความยิ่งกว่าอันใดหมายเอาความสงบสุขร่มเย็นเป็นประโยชน์ในชีวิตแห่งเราของเราท่านทุกคนนี้ฉะนั้นภาระธุระหน้าที่การงานวิถีชีวิต เรื่องนั้นเรื่องนี้จะมากมายเท่าใดเท่าใดก็ตามหากเราตั้งเป้าหมาย ไว้ว่าให้เป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขเป็นไปเพื่อความงดงามและดีงามในตนของตนแล้วอย่างนั้น นะกิจการงานภาระหน้าที่หรืออันหนึ่งอันใดจะมากล้นไปเท่าใดก็ตามเถอะหากแต่ในใจของเรายังหมายเอาความร่มเย็นเป็นสุขได้ประโยชน์นั่นเป็นที่หมายข้อนี้ฉันใดเราท่านทุกคนกล่อมเกลากายวาจาและจิตของตนนี้ ก็ให้เป็นบาทเป็นฐานแห่งความผาสุกแห่งความร่มเย็นเป็นประโยชน์ในตนของตนเอาเถอะเราอยู่แต่ลำพังเราก็ยังต้องการความร่มเย็นเป็นสุขเมื่อเราอยู่ในครอบเมื่อเราอยู่ในครัวเมื่อเราอยู่ใน วงวานวานพี่น้องเมื่อเราอยู่ในชุมชนเมื่อเราอยู่ในสังคมเมื่อเราอยู่ในวงกว้างเป็นประเทศและชนชาตินั้นล้วนแล้วแต่ต้องการความ ร่มเย็นเป็นสุขนิ่งรู้อยู่ช่ำ ด้วยมรรคผลหนทางอันเป็นผลาอานิสงส์แห่งตนในที่สุดนั้นหรือแม้แต่การใช้วิถีชีวิตอย่างโลกโลกทั้งหลายเรายังต้องการความร่มเย็นเป็นสุขในแวดล้อมแห่งตนของตนตื่นเช้าขึ้นมาใจชุ่มใจฉ่ำใจอิ่มใจสบายอยู่วันนั้นวันนั้นแหละ เป็นวันที่ประเสริฐที่สุดเป็นวันที่ดีที่สุดอ้าวตื่นเช้าขึ้นมา หน้านิ่วคิ้วมุ่นนะเป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อนวันนั้นจะมีอาหารมากหลายเท่าใดจะมีเงินมากหลายเท่าใดจะมียศถาสูงส่งเท่าใดก็ตามหาได้เป็นความสุขแก่ตนของตนไม่เห็นไหมเล่าฉะนั้นจึงได้สรุปรวมว่าความร่มเย็นเป็นสุขได้ประโยชน์ในตนของตนนี้เป็นเครื่องนำมาซึ่งความชุ่มฉ่ำเอิบอิ่ม แก่ตนของตนโดยลำดับสืบต่อไปเหมือนเรารับประทานอาหารในสำรับอาหารที่มีอาหารนานาชนิดเมื่อปรุงแต่งได้รสคลุกคลิกแล้วเราก็ยินดีพอใจได้ในรสได้ในชาตินั้นๆข้อนี้ฉันใดเราประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นไปเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและได้ประโยชน์ก็สิ่งละอันพันละน้อยในการบำเพ็ญ ในตนของตนดังเราท่านทุกคน ได้เข้าถึงความเป็นพระพุทธเจ้าในหัวใจจึงได้ความร่มเย็นเป็นพระพุทธเจ้าในหัวใจจึงได้ความชุ่มฉ่ำ ได้พระพุทธเจ้าในหัวใจของตนจึงได้ความเบิกบานหอมหวานในตนของตนดังนี้อานิพุทธพุทโธภายในแท้นั้น เป็นที่ตั้งแห่งความผาสุกร่มเย็นในตนของตนการแสดงพระธรรมเทศนาว่าถึงรสแห่งความผาสุก ความร่มเย็นความเป็นสุขและเป็นประโยชน์ก็อาศัยตนของตนเป็นผู้ฝึกหัดขัดเกลากล่อมเกลี่ยในกายวาจาจิตของตนโดยทานศีลสมาธิและปัญญา อันตนแห่งเราท่านได้ฝักใฝ่ตั้งใจดังนี้แล้วแลเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ยุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกบลวัตโกวนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา อายุวัตกาธนวัตกาสิริวัตกายสวัตกาบลวัตกา วนวัตกาสุขวัตกาโหตุสัพพทาอายุวานโนสุขังพลัง